สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Ceramic Coating Fix Car Care บางใหญ่นะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูงานที่ร้านของเราค่ะ ซึ่งวันนี้งานที่ร้านของเรานะคะ จะมีคิวด้วยกันอยู่ 5 คิวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการขัดของช่างของเราเลยดีกว่าว่าเขาทำกันยังไง ส่วนของตัวนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนการเคลียร์ผิวค่ะ เป็นการเตรียมผิวของผิวรถก่อนที่เราจะเข้าไปที่ห้องเคลือบเซรามิก 10S ของเราค่ะ แพ็กเกจที่ร้านนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 แพ็กเกจเลยก็คือเป็นตัว starter ตัวแรกคือ 10S Ceramic นะคะแล้วก็เป็นตัวที่ 2 ก็คือ 10S Ceramic Plus แล้วก็เป็นตัวที่ 3 10S Ceramic Premium ค่ะ
แล้วตัวของราคาครับเป็นยังไงบ้าง
ในส่วนของตัวธรรมดานะคะ ราคา starter จะอยู่ที่ 4,999 บาท ส่วนในตัวของตัว Plus จะอยู่ที่ 7,999 บาท และในส่วนของตัว Premium จะอยู่ที่ 11,990 บาทค่ะ
ความแตกต่างของมันจะเป็นไง
ความแตกต่างนะคะจะอยู่ที่ความหนาของไมคอนค่ะ แล้วก็ระยะประกันก็จะแตกต่างกันด้วยระยะประกันนะคะจะขึ้นอยู่กับตามแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือกด้วยค่ะมีรับประกันให้หมดค่ะ
ใช่ไหมครับ
รวมไปถึงมี service 5 ครั้งค่ะ ถามว่า service 5 ครั้งตรงนี้เราจะทำอะไรให้ลูกค้าบ้าง service 5 ครั้งตรงนี้นะคะ จะเป็นการตรวจรอย ตรวจความฉ่ำแล้วเราก็จะเพิ่มจะขัด แล้วก็จะเติมน้ำยาทรีทเมนต์ให้ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามา โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะเดี๋ยวเรามาเดินดูงานค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวฮุนไดนะคะส่วนราคาที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นราคาสำหรับรถทุกรุ่นทุกไซส์ค่ะ โดยที่ลูกค้าสามารถเลือกแพ็กเกจได้เลยว่าอยากได้เป็นตัวไหนค่ะ ประกันของเราก็จะมีอยู่ 2 ปี 3 ปี 5 ปีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่ราคาเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนก็แล้วแต่ค่ะ ราคาตามนี้เลย และลูกค้าจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นมา service มาประกันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนที่ช่างกำลังเตรียมผิวค่ะ พอเราปรับผิวเตรียมผิวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพารถนะคะเข้ามายังห้องเคลือบเซรามิก 10H ของเราค่ะ และในส่วนของตัวนี้นะคะจะเป็น Honda HR-V ค่ะ ตัวของตัวนี้ค่ะจะทำอยู่ที่ 10H Ceramic Plus นะคะ ซึ่งราคาตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ 7,999 บาท เป็นราคาลด 40% จากราคาหน้าร้านแล้ว ก่อนที่เราจะลงน้ำยาเคลือบอะค่ะ เราจะต้องทำการเตรียมผิวขัดผิวของผิวรถของลูกค้าก่อนนะคะที่เราจะมาเคลือบ
โอเค
หากลูกค้าคนใดนะคะ สนใจเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาทางเพจเราได้เลย ซึ่งเพจของเราเนี่ยจะชื่อ Ceramic Coating Fix Car Care แบบนี้เลยค่ะ หรือสามารถโทรมาที่เบอร์ 062-526-8768 ได้เลยค่ะ
จองคิวได้ทุกวันไหมครับ
จองคิวได้ทุกวันค่ะ ลูกค้าสามารถบอกถ้าลูกค้าหากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถจองคิวล่วงหน้า 1 วันหรือ 3 วันได้ค่ะ เพื่อทางร้านนะคะ จะทำการล็อกคิวช่างให้กับลูกค้าค่ะ
ใช่หรือว่าแบบบางคนสนใจสามารถแบบอาทิตย์นี้ไม่ว่างอาทิตย์หน้ามาก็ได้อะไรอย่างนี้จองข้ามอาทิตย์มาสิ้นปีก็ได้ใช่ไหมบางคน
ได้เลยได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะหากลูกค้า
<laughs> ได้เหรอโอเคไม่ติดใช่ไหมขอให้มาอย่างเดียว
ไม่เตะขอให้มาเท่านั้นเอง
โอเค ได้เลยได้เลย
ค่ะท้ายนี้นะคะก็ ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ Ceramic Coating Fit Car Care ค่ะ อยู่บางใหญ่นะคะ